พี่หานพี่
อืม
น้ำมันแรง เราไม่มีไฟฟ้าใช้นะพี่ ที่ปั่นไฟเราก็ใช้ไม่ได้เนี่ยน้ำไม่มี ฝนฟ้าก็ไม่ตก ผมว่า เป็นเพราะพวกตัดไม้ทำลายป่านั่นเลยพี่
อืมฝนมันแรงเองมั้งพี่ว่าไม่เกี่ยวกับป่าหรอก กลับบ้านเถอะ หิวข้าวแล้ว
พี่หาน
เออ
พี่ไปรับจ้างตัดไม้กับนายทุนอีกแล้วใช่ไหม
ใช่มาเชิญเขาด้วยแหละ
เมื่อไหร่พี่เลิกทีป่าบ้านเราก็จะหมดแล้วนะพี่
โอ้แกอย่ามาทำเป็นหัวอนุรักษ์หน่อยเลยก้า รำคาญว่ะ อาบน้ำดีกว่า
เห็นไหมพี่ ที่พี่ตัดไม้ทำลายป่า ผลกระทบมันมากมายขนาดไหน
มันก็จริงของน้องมันว่านะพี่
อะไรพวกแกวะ พูดเรื่องเดิมๆน่าเบื่อว่ะ ที่ฉันออกไปหาตัดไม้ทุกวันเนี่ย ก็ไม่ใช่หาเงินเข้าบ้านหรือไงวะ
เงินนำสวนของเราอ่ะ มันก็พอนะพี่
แล้วถ้าให้ฉัน เลิกตัดไม้ไปปลูกป่ากับแกมันจะมีอะไรดีขึ้นวะ
มีสิพี่ ถ้าพี่ปลูกป่านะ ป่าก็จะเยอะ ฝนก็จะตกตามฤดู มันก็จะมีน้ำมาปั่นไฟ
ไอ้ก้า ว่าต้นไม้จะโตนะ แกกับฉันน่ะ จะไม่แก่ตายไปก่อนหรือไงวะ
ลูกหลานเราไงพี่ ถ้าพี่เปลี่ยนตัวเองตอนนี้ ลูกหลานเราก็จะมีป่า มีน้ำใช้ในอนาคตนะ
ใช่พี่ แต่พี่อ่ะ ใจลูกพี่จำ ว่าพี่อ่ะเป็นคนตัดไม้ทำลายป่า
โอ้ โกมันกินไปแล้วข้าวเนี่ย
กล้าไปไหนวะ
ไปปลูกป่าพี่
หรือพี่ชายแกล่ะ
พี่หานเหรอครับ
ใช่
อยู่บ้านครับพี่
แล้วเองอ่ะไปตัดไม้ให้พี่ไหม
ได้เงินดีนะเว้ย สนใจไหม
พี่รู้ไหมครับว่าพี่ตัดไม้ไปเนี่ย ฝนก็ไม่ตก น้ำก็ไม่มี แล้วผลิตไฟฟ้าก็ไม่ได้
แล้วไงวะข้ามีตังค์ใช้อ่ะ
คิดถึงลูกหลานบ้างนะพี่ พี่หานอยู่บ้านแหละผมไปแล้ว
ไร้สาระว่ะ หาน มีนายทุนจากต่างจังหวัดมาว่ะ ให้เราไปถางป่าเขาจะปลูกยางพาราตั้งร้อยไร่งานนี้รวย
ทำคนเดียวอ่ะมันจะเสร็จละก้า เอาเลยพี่ ผมว่าจะไปปลูกป่าช่วยไอ้ก้ามันอ่ะ ช่วงเนี้ยหมู่บ้านเราก็ไม่ค่อยมีป่าแล้ว แล้วฝนก็ไม่ค่อยตกด้วย
แม่ลืมเอาไฟฉายมา อดดูค้างคาวเลย
อ้าว ทำไงดีล่ะพี่หาน
ก็คงต้องกลับไปเอาแล้วแหละ
เดี๋ยวพี่หาน พี่ไม่รู้อะไร ที่เนี่ยเขาไม่มีไฟฟ้าให้ เห็นไหมพี่ ถ้ามีป่าก็มีน้ำ เขื่อนก็สามารถผลิตไฟฟ้าได้
นี่แหละลูก การปลูกป่า ถ้าเราปลูกป่าก็จะมีน้ำใช้ มีไฟฟ้าใช้
ครับ
หนึ่งสองสาม
โอ้ ยอด
ธรรมชาติเนี่ยมันสวยงามจริงนะพี่นะ
ใช่แล้วแหละ
ฮ่า นี่เราต้องจุดเทียนข้าวอีกแล้วเหรอพี่
โอ้ยไม่ต้องแล้ว ถึงเราไม่มีพลังงานน้ำอ่ะแต่เรายังก็ยังมีพลังงานแสงอาทิตย์ พี่เพิ่งไปติดแผงโซลาร์เซลล์เมื่อตอนเย็นเอง
โอ้ยสุดยอดอะพี่
มามากินข้าวกินข้าว